สวัสดีครับทุกท่านเจอผมแล้วนะครับกับชาย Brownie Estate นะครับคลิปนี้นะครับผมจะพามาดูบ้าน cozy modern นะครับที่ห่างจากมทสและโรงพยาบาลมทสแค่ 3 นาที แล้วก็ใกล้กับถนนมิตรภาพนิดเดียวเองในราคาไม่ถึง 3 ล้าน เดี๋ยวติดตามดูคลิปนี้ได้เลยครับ ที่โครงการหมู่บ้าน Ntrio Nex นะครับเป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นอยู่ที่มทสประตู 4 นะครับเข้าออกสะดวกมากนะครับคือเส้นนี้นะคุณสามารถเข้าไปที่มทสประตู 4 เนี่ยแค่ประมาณ 3 นาทีเท่านั้นเองนะครับแล้วถ้าเกิดไปด้านนี้เนี่ยคุณไปออกทางถนนมิตรภาพแค่ 7 นาทีเท่านั้นเข้าออกสะดวกมากไปเซฟวันก็ใกล้นะครับเป็นโครงการหมู่บ้านใหม่ที่ออกแบบดีไซน์ได้สวยมากเนี่ยตามผมมาแล้วกันโครงการนี้ความปลอดภัยเขาดีมากเลยนะครับเป็นโครงการที่มีรปภ.นะครับ24 ชั่วโมงนะครับแล้วระบบความปลอดภัยเนี่ยครับ เขามีตัวกล้องซึ่งสามารถจดจำทะเบียนรถได้นะครับเพียงแค่คุณ ขับรถเข้ามานะครับมันก็จะสามารถเปิดเองได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าทะเบียนรถไม่ตรงเนี่ยยามก็จะต้องแลกบัตรนะก่อนนะครับในออฟฟิศเป็นคลับเฮาส์นะครับแล้วก็จะเป็นฟิตเนสของทางโครงการด้วยนะครับใครที่แบบต้องการหมู่บ้านแล้วมีฟิตเนสดีๆนะครับเครื่องคือครบเลยทั้งพวก weight training ลู่วิ่งที่ปั่นจักรยานคือมีให้ครบแล้วก็เขาตกแต่งภายในอ่ะสวยมากเลยนะ แล้วที่สำคัญนะครับก็จะมีสวนที่เป็นสวนกลางอ่ะสองฝั่งนะครับฝั่งด้านนี้เนี่ยจะเป็นสวนต้นมะกอกนะครับมี 6 ต้นใหญ่ๆแบบนี้มีน้ำพุตรงกลางนะครับส่วนโซนฝั่งด้านนี้เนี่ยเอาไว้ให้เด็กๆมาวิ่งเล่นได้นะครับแล้วก็ใครที่แบบมีเพื่อนจะมานั่งเล่นคุยกันเนี่ยก็จะมาที่โซนด้านนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับส่วนสนามเด็กเล่นนี่ตรงไปก็จะเป็นสนามเด็กเล่นของโครงการนะครับจะมีพวกไม้ลื่นต่างๆจะอยู่ฝั่งด้านนี้ครับ ไปเดี๋ยวผมพาเดินไปดูภายในตัวบ้านกันครับ กันนะครับตัวบ้านนะเป็นสไตล์ cozy modern นะครับพื้นที่เริ่มต้นอยู่ที่ 39.9 ตารางวานะครับเป็นบ้าน 2 ชั้น 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำที่สวยมากเลยนะครับจุดเด่นของบ้านโครงการนี้ก็คือเรื่องพื้นที่ใช้สอยนะครับคือทุกซอกทุกมุมเนี่ยสามารถใช้สอยได้หมดเลยนะครับแล้ว โรงจอดรถเนี่ยกว้างมากนะครับนี่ขนาดรถไซส์ใหญ่ขนาดนี้นะครับยังมีพื้นที่จอดรถดังนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะมีรถตู้รถเก๋งรถฟอร์จูเนอร์รถกระบะเนี่ยสามารถจอดรถได้แบบสบายๆเลยนะพื้นที่ใช้สอยคือเยอะมากนะครับมีพื้นที่ขนาดที่คุณสามารถทำสวนแบบด้านข้างด้านนี้ได้ด้วยนะครับอ่ะเดินตามกันเข้ามาเลย คือผมชอบบ้านหลังนี้นะเขาตกแต่งได้แบบว่าสไตล์ที่แบบคนรุ่นใหม่น่าจะชอบเลยนะครับส่วนด้านนี้นี่คุณสามารถบิ้วนะครับเพื่อทำเป็นพวกชั้นวางรองเท้าก็ได้ใครที่ปั่นจักรยานอยู่แถวนี้เนี่ยเอาจักรยานมาโชว์ฝั่งด้านนี้ก็ได้นะครับส่วนทางนี้ก็จะเป็นทางเข้าหลักของตัวบ้านครับตามเข้าไปดูกันข้างในครับ ภายในของบ้านหลังนี้นะครับก็ตกแต่งแบบสไตล์แบบ cozy cozy มากเลยนะครับเหมาะมากสำหรับใครที่แบบต้องการไว้เอาบ้านไว้แบบสำหรับพักผ่อนแบบจริงๆนะครับตัวฝ้าเนี่ยเขาสูงถึง 2.8 เมตรเลยนะทำฝ้าได้สวยมากนะครับเขาจะมีแบ่งโซนพื้นที่นะครับเปิดเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นโซน living room ซึ่งเขาออกแบบให้แบบว่าสามารถวางโซฟาขนาดใหญ่แบบนี้ด้านหลังก็จะเป็นหน้าต่างนะครับหน้าต่างเขาก็บานใหญ่ด้วยพอสมควรเลยแล้วก็ built-in ชั้นวางทีวีอย่างนี้นะครับก็จะมีพื้นที่เดินเหลือเนี่ยประมาณเกือบ2 เมตรเลยนะครับพื้นที่เหลือเยอะมากส่วนโซนด้านนี้นะครับเขาจะออกแบบให้เป็นโซนรับประทานอาหารนะครับสำหรับ4ที่นั่งเนี่ยวางโต๊ะ4ที่นั่งก็จะมีพื้นที่สามารถมีช่องไฟเดินผ่านไปผ่านมาได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบคือนี่ครับเขาออกแบบด้านข้างนะครับคือด้วยพื้นที่ที่แบบขั้นต่ำสุดนะเขาจะมีพื้นที่ด้านข้างเหลือถึง2 เมตรนะครับซึ่ง2 เมตรเนี่ยคุณทำแบบนี้ได้นะคุณทำสวนนะครับแล้วก็ทำระเบียงออกไปนั่งเล่นด้านนอกก็ได้นะครับหรือทำลานเอาไว้ปิ้งหมูกระทะด้านข้างบ้านได้อีกด้วยครับครัวนะครับโซนครัวเนี่ยทางโครงการเนี่ยเขาก็ใส่ใจเนาะเผื่อว่าทำครัวแล้วกลิ่นเข้าไปข้างในนะครับเขาก็เลยทำประตูกันกลิ่นให้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีโซนครัวแบบนี้เลยอันนี้เป็นบ้านตัวอย่างนะครับส่วนบ้านของจริงเนี่ยนะครับเขาก็มีเฟอร์ built-in ให้เหมือนกันพวกเคาน์เตอร์แบบนี้ก็จะคล้ายๆกันนะครับแค่คนละสีนะครับซึ่ง ในบ้านตัวอย่างนะเขาออกแบบได้สวยดีนะครับพวกก๊อกซิงค์น้ำอะไรอย่างเงี้ยก็เข้ากับธีมดีนะครับอีกอย่างหนึ่งที่อยากให้เห็นก็คือฝั่งด้านนี้จริงๆเนี่ยโซนด้านนี้เป็นโซนที่เขาต่อเติมออกมาเพิ่มนะครับซึ่งสำหรับใครที่แบบว่าอยู่กันหลายคนต้องการพื้นที่ที่โซนซักล้างนะครับให้แม่บ้านนะครับอันนี้เอาไว้สำหรับซักผ้าใช่ไหมแม่บ้านก็เอามาแขวนตรงด้านนี้แล้วก็มารีดผ้าโซนด้านนี้ก็ได้อีกด้วยนะครับแล้วก็ด้านนี้ คุณสามารถบิวนะครับทำเป็น ตู้เก็บของได้อีกซึ่งมันก็ลึกเข้าไปข้างในเยอะพอสมควรเลยครับ ด้านนี้นะครับบ้านหลังนี้เนี่ยเขาออกแบบให้ค่อนข้างมีความเป็นส่วนตัวนะแล้วทางเดินขึ้นบันไดเนี่ยก็จะกั้นแบบให้เป็นส่วนตัวแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีห้องน้ำนะครับซึ่งห้องน้ำเนี่ยผมชอบมากตรงที่ว่าเขาเป็นบ้าน3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับด้านล่างเขาก็เลยออกแบบให้ สามารถอาบน้ำได้ด้วยนะครับใช้อาบทั้งด้านบ้านอาบทั้งด้านบนเลยนะครับแล้วก็ด้วยความที่เจ้าของโครงการเนี่ยเขาเป็นร้านขาย สุขภัณฑ์อยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยสุขภัณฑ์ที่นี่เขาจะแต่ของดีนะใช้ของการลาใช้ของโคเลอร์นะครับ นี่สุขภัณฑ์อย่างดีเลยนะครับที่ผมชอบนะครับก็คือทางเดินขึ้นบันไดเนี่ยกว้างมากนะครับ สามารถใช้พร้อมกันได้ 2 คนแบบสบายๆเลย แล้วบันไดเขาแน่นมากเลยนะครับเขาใช้พื้นไม้ Conwood นะครับแน่นจริงๆนะครับ ดังนั้นมันจะค่อนข้างแข็งแรงทนทานแล้วก็ดูแลง่ายด้วยนะครับ มาเดินดูด้านบนกัน ด้านบนเนี่ยเขามีด้วยกันถึง 3 ห้องนอน แล้วก็ 1 ห้องน้ำจะอยู่ฝั่งด้านนี้นะครับ โดยที่พื้นข้างบนเนี่ยเขาจะใช้เป็นพื้นไม้ SPC ทั้งหมดเลยครับ มาดูในห้องนอนกันไอของบ้านหลังนี้ก็คือห้องนอน master นะครับเขาออกแบบให้แบบว่าฟังก์ชันแบบลงตัวนะ ใส่เตียง king size 6 ฟุตได้ก็จะมีพื้นที่ด้านข้างเหลือขนาดนี้นะครับ ใส่ ตู้ข้างเตียงได้ มีโคมไฟด้านข้างได้นะครับ แล้วก็ตัวผนังเนี่ยคุณสามารถเอาติด wall mount นะแล้วก็ใส่ทีวีสัก 40 กว่านิ้วได้แบบสบายๆเลยนะครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือในห้องนอน master เนี่ยเขาบิวโซนหนึ่งนะครับให้เป็น walk in closet ด้วยนะ ดังนั้นสาวๆคนไหนนะครับที่มีความฝันนะครับอยากจะมี walk in closet อยู่ในห้องนอนนะครับ เปิดห้องน้ำออกมา แล้วก็มาแต่งตัวนะครับ โดยที่นี่ตรงนี้ก็ทำประตูปิดไว้แบบนี้ก็ให้ความเป็นส่วนตัวได้อีกแบบหนึ่งนะครับนี่ทำ walk in closet แบบนี้ก็ได้นะ คือด้วยความที่บ้านที่เนี่ยเขาออกแบบให้ฝ้าข้างบนค่อนข้างสูงนะครับสูงประมาณ 2.7 เมตร ดังนั้นเนี่ยคุณก็ built in พวก walk in closet นะแล้วก็เอาของวางข้างบนได้อีกเยอะเลย ชั้นวางกระเป๋าอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับนี่ไฟแบบนี้ผมก็ชอบดีนะ วางข้างหน้าต่างแบบนี้สวยดีนะครับ แล้วก็ตัว walk in เนี่ยมันสามารถ pass through เข้าไปตัวห้องน้ำได้เลยนะครับ ซึ่งห้องน้ำเนี่ยมันสามารถเข้าได้ 2 ทางนะ จากห้องนอน master ก็ได้นะครับ หรือว่าจากทั้งสองห้องนอนเนี่ยเข้ามาประตูฝั่งด้านนี้ก็ได้นะโดยที่เขาเบรกตัว ประตูเนี่ยให้เป็นแบบบานน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับ สุขภัณฑ์แน่นอนนะครับ เขาขายอยู่แล้วนะครับ สุขภัณฑ์ก็ต้องใช้ของ Kohler นะครับ ใช้ของดีเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งของโลกแล้วนะครับ แล้วก็เนี่ยครับพวกซิงค์ล้างหน้าต่างๆเนี่ยก็ได้เข้าธีมดีนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่อยากให้ดูนะครับก็คือ ตัวโซนเปียกโซนแห้งเนี่ยแหละเขาใช้กระจก tempered glass นะครับนี่บานใหญ่ขนาดนี้กั้นโซนเปียกโซนแห้งได้ด้วยนะครับ แล้วก็เข้าไปอันนี้ก็เป็นโซนที่เอาไว้อาบน้ำได้ด้วยครับนี่บอกครับบ้านหลังนี้ออกแบบให้แบบทุกพื้นที่ใช้สอยเนี่ยใช้สอยได้จริง แล้วก็พื้นที่เยอะมากเลยนะครับ คือห้องนอนที่ไม่ใช่ห้องนอน master ก็ใหญ่เท่าห้องนอน master นะครับนี่สังเกตดูใส่เตียง king size แล้วมีพื้นที่เหลือขนาดเนี้ย แล้วก็บิวตู้เสื้อผ้าไม่ได้บางๆนะตู้เสื้อผ้าก็หนาอยู่ขนาดนี้เลยนะครับ ดังนั้นไม่ต้องน้อยใจจะอยู่ห้องนอน master หรือไม่ห้องนอน master เนี่ยก็ใหญ่ใกล้เคียงกันเลยนะครับเนี่ยคุณสามารถบิวตู้ปลายเตียงเนี่ยพวกชั้นปลายเตียงต่างๆ เอาไว้นั่งทำงาน ใครที่แบบมีลูกก็มานั่งอ่านหนังสือตรงฝั่งด้านนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะครับไปดูอีกห้องหนึ่งกันนะครับซึ่งผมมองว่าเขาตกแต่งได้แบบน่ารักเลยนะครับ ก็เขาจะบิ้วพวกเตียงเนี่ยเอาไว้ฝั่งด้านนี้นะครับ ก็คือติดกับฝั่งหน้าต่างเพื่อให้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วเขาก็บิ้วตู้เสื้อผ้านะครับสูงยันชนฝ้าเนี่ยเอาไว้เก็บเสื้อผ้าได้นะครับ พื้นที่เยอะจริงๆนะบ้านหลังนี้ครับ สำหรับคนที่คิดว่าเอ้ยบ้านหลังนี้เนี่ยเหมาะกับใครนะครับอย่างแรกเลยก็คือกลุ่มคนที่อยู่ใช้ชีวิตอยู่แถวมทสนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าแวกรอบมทสประตู 4นะครับหรือว่าจะเป็นบุคลากรนะครับเพราะข้างในเนี่ยมีทั้งมหาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะครับคณะต่างๆเนี่ยเป็นทั้งลูกศิษย์เป็นทั้งอาจารย์เนี่ยก็มาอยู่ที่นี่เยอะด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีโรงเรียนสุรวิวัฒน์อยู่ข้างในด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีโรงพยาบาลมทสนะครับทั้งหมอทั้งพยาบาลก็อยู่ที่โครงการนี้ด้วยนะครับแล้วก็โครงการนี้เนี่ยจะอยู่ใกล้ๆกับถนนมิตรภาพเนาะออกถนนมิตรภาพเนี่ยไปทางโคกวดนะครับดังนั้นที่นี่เนี่ยก็จะใกล้กับทั้งซีเกตทั้งนวนครนะครับเดินทางสะดวกเข้าออกได้ง่ายนิดเดียวเองครับสำหรับใครที่ชอบบ้านโครงการหลังนี้อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปจุดเด่นของโครงการ Ntrio Nex ให้ฟังนะครับคือโครงการนี้จุดเด่นคือเยอะมากเลยนะอย่างแรกก็คือเรื่อง ทำเลนะครับคือทำเลของที่ตรงนี้เนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางเลยไม่ว่าคุณอยากจะไปถนนมิตรภาพนะจากนี้ไปถนนมิตรภาพแค่ประมาณ7นาทีก็ถึงนะครับเข้าตัวมทสก็ได้นะจากนี้ไปมทสประมาณแค่3นาทีเท่านั้นเองหาของกินง่ายมากนะครับมันอยู่ใกล้ๆกับมทสประตู4ซึ่งตรงนี้เนี่ยมีทั้งเซเว่นบิ๊กซีโลตัสบิสโก้คือมีให้ครบตลาดไนท์ตอนเย็นคือมีให้หมดเลยนะครับหาของกินง่ายนะครับใช้ชีวิตได้ไม่แพงเลยนะครับเดินทางสะดวกอีกต่างหากหรือว่าคุณจะไปทางเซฟวันก็ได้นะครับออกจากฝั่งด้านนี้เนี่ยไปที่ตลาดเซฟวันหรือออกถนนเส้น304ก็ได้ครับเดินทางสะดวกเข้าออกสบายมากเลยต่อมาคือเรื่องโครงการของตัว Ntrio Nex เนี่ยนะครับเป็นโครงการที่ขนาดแบบไม่ได้ใหญ่มากนะมีซอยหลักๆแค่2ซอยนะครับแล้วตัวซอยด้านหน้านะจะเป็นถนนที่กว้างมากเห็นไหม <laughs> ถนนคือกว้างมากนะครับสามารถสมมติว่า คุณจอดรถได้2คันแล้วนะมีเพื่อนมาเยี่ยมเนี่ยก็จอดรถหน้าบ้านได้อีกเดินทางแบบสะดวกมากนะครับแล้วก็เขาก็มีฟิตเนสด้วยฟิตเนสเป็นวิวแบบพาโนรามาเลยนะอยู่ฝั่งด้านนู้นก็มองเห็นสวนที่เขาจัดไว้ให้อย่างสวยงามเลยนะครับมาดูเรื่องตัวแบบบ้านกันนะครับเป็น modern cozy นะเป็นนิยามของทางเจ้าของโครงการให้นิยามไว้นะครับเหมาะมากนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาบ้านแบบสไตล์โมเดิร์นนะครับแล้วก็พื้นที่ใช้สอยแบบเน้นทุกพื้นที่ใช้สอยแบบทุกตารางนิ้วเลยนะครับเป็นบ้านพื้นที่เริ่มต้นที่ 39.9 ตารางวานะครับเป็นบ้าน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำแล้วจุดเด่นหลักๆ ก็คือที่จอดรถเนี่ยครับที่จอดรถเนี่ยจอดได้แบบ 2 คันแบบสบายๆไม่ว่าคุณจะเป็นรถกระบะรถตู้เนี่ยจอดได้เต็มเลยนะครับพื้นคอนกรีตสแตมป์อันนี้เขาก็แถมให้ด้วยนะครับสำหรับราคาขายของบ้านหลังนี้เป็นราคาที่เร้าใจมากเลยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเขาตั้งขายที่3,400,000 บาทนะครับตอนนี้เขาจัดโปรโมชั่นนะครับเหลือแค่2,990,000 บาทเท่านั้นคุณจะได้บ้าน2ชั้น3ห้องนอน2ห้องน้ำในราคาเท่ากับบ้านชั้นเดียวเลยนะครับแล้วก็ของแถมนะครับคือ ตัวโรงจอดรถเนี่ยคอนกรีตสแตมป์อันนี้เขาแถมให้นะครับปูหญ้าข้างบ้านอันนี้เขาก็แถมให้ด้วยเหมือนกันนะครับชุดห้องครัวนะครับชุดครัวทั้ง shelf เนี่ยอันนี้ก็แถมให้ประตูกันกลิ่นทางเข้าห้องครัวอันนี้ก็แถมให้ชุดโต๊ะรับประทานอาหารสำหรับ4ที่นั่งก็แถมให้โซฟาก็มีแถมให้ด้วยเหมือนกันส่วนชุดห้องนอนใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นเตียงตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งอันนี้ก็แถมให้ด้วยเหมือนกันนะครับของแถมคือเยอะมากถังน้ำปั๊มน้ำอันนี้ก็แถมให้ด้วยนะครับและพิเศษนะครับสำหรับคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับบอกว่ามาจากช่องโค้ชชายนะครับหรือว่าจาก Brownie Estate เนี่ยเขามีโปรโมชั่นนะครับแถมแอร์สำหรับห้องนอนเล็กให้อีก 1 เครื่องนะครับคุณสามารถติดต่อตรงได้กับโครงการที่โครงการ Ntrio Nex ได้เลยครับ
โปรโมชั่นดีๆแบบนี้ถึงภายในสิ้นปีนี้เท่านั้นนะครับ ส่วนคนที่ต้องการยื่นกู้สินเชื่อแบงก์ทางโครงการก็มีที่ปรึกษาให้ตลอดเวลาเลยครับ